ผมก็เหมือนกันครับอำเภอเมืองจังหวัดกรุงเทพ
อำเภอเมืองน้องน้องเขาอยู่อาศัยอยู่โชคชัยศรีนะครับตอนนี้
โชคชัยศรี
ตอนแรกเขาอยู่ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
เขาจะย้ายไปอยู่โชคชัยศรี
โชคชัยศรี
ครับ
คุณกำลังชม
True Moment รายการที่ตามติดพวกเราทุกคนไปทุกที่ทุกโมเมนต์
ไปดูพี่อ้นดูพี่อ้นดูพี่อ้น
ครับ
นักข่าวของเรา ว่าไงทักทายกล้องหน่อยนักข่าว
สวัสดีฮะ ผมอ้นนะครับ วันนี้มาหาน้องๆด้วย สิบสอง คน มามาอัดรายการ Speak Out กันนี่ เฮ้ยแต่ละคนดูหล่อขึ้นเยอะมาก สวยขึ้นเยอะมาก
ก็แต่งหน้านี่ครับ
ครับ
แต่งหน้าทำผม
เดี๋ยวผมก็กำลังจะหล่อจะสวยเหมือนกันกำลังจะตามไปรอก่อนรอก่อนเฮ้ยหล่ออย่างเดียวไม่ใช่สวยดิ ลืมลืม
ลืมตัวลืมตัว
ลืมตัวลืมตัว
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะแม่ไม่ได้บอก
วันนี้มาไงครับวันนี้มาไง
วันนี้ขับรถมาครับ รถติดมาก
คันไอ้คันเดิมไหม
คันเดิมครับคันเดิม
ที่บอกว่าจะให้ผมนี่จริงไหม
ฮะ
ที่บอกว่าจะให้ผมจริงไหม
ก็เอาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่าเธอมีเงินแล้วมาผ่อนพี่ก็ได้ ค่อยผ่อนแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปอ่านรายการ Speak Out กันครับอ่า
เออมีคำถามแรกนะคะอยากจะถาม
มาตรงนี้เหรอฮะ
เดี๋ยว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 เป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะไป
ไปถ่ายรายการ Speak Out
Speak Out ครับจำชื่อไม่ได้ครับ
นี่นี่ดูดูดูข้างดูด้านหลังเราค่ะดูด้านหลัง
คุณนายนั่งอยู่ค่ะ
คุณนายนั่งอยู่
ครับผม
คุณใช่แล้วก็แบบพวกเราก็จะแบบไปเสริมเนาะในทับหลังกองทับหลังกองทับหลัง
ไปทับหลังนี่มันจะแบนไหมเขาจะหนักไหมเอ้ยไม่หาครับขอโทษครับ
มุกหรอนี่
แล้วมาบังกล้องเขาทำไม
ถ้าจะเดินผ่านกล้องกันขนาดนี้
เอาเอาอีกเอาด้วย
แนะนำเลยรายการ True Outside ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ได้ข่าวว่าคุณไทยเนี่ยมีเป็นเป็นหน้าตาเป็นที่ดึงดูดของดึงดูดใจของสาวๆ ซึ่งเป็นที่มาของสาวๆ หลายๆ คนซุปเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงที่ต้องทะเลาะกัน
พี่ไทย
ณเดชน์
ณเดชน์ประธานณเดชน์
ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่า
ทั้งใครบ้างทั้ง อักษรออ่างเอ่ย
ชอช้าง
รู้สึกว่าหลายตัว
เป็นพยัญชนะทั้งนั้นเลยนะ
ก็ไก่เดี๋ยวเขาเราคู่แล้วล่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรจะบอกไหมคะ
ก็อยากอยากให้ไปโฟกัสกันที่เรื่องงานมากผลงานมากกว่านะครับแทนที่จะมาโฟกัสกันเรื่องของหน้าตานะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวทางรายการนะคะ ก็ขอมอบ gift set พิเศษนะคะให้กับ
โอ้ครับ เป็นมะละกอสุกนะครับ
แล้วก็มอบโล่ค่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
ค่ะให้กินเป็นให้กิน
หลายหลายบาทนะครับคุณครับ
แน่เลยอ่ะ
คุณครับหลายบาทนะครับคุณครับ
แล้วก็มอบโล่ค่ะ
อ๋อโล่นะครับโอ้โห
ตอนนี้น้องต้นนะ The Winner ของ Academy Fantasia Season แปดอัปปรบมือเลย ทำไมไม่เหมือนดาราทั่วไปเลย
ต้นแบบสัมภาษณ์เป็นนางงามเลย
หรือว่าแอบลึกๆ
ต้นน่ารักมากเลยแอบดูกิ๊ก
จริงๆ
กินไปกินไปละลายแล้วพี่เห็นที่ที่ทวิตบอกว่าถึงแล้วค่ะวันนี้มาถึงแต่เช้าเลย ก็อันนี้หน้าสดหน้าจริงอาจจะใช้แว่นบางบ้างเพราะว่ากลัว
แต่สวยค่ะลองสังเกตดีสวยค่ะ เพราะว่าพี่เขาเป็นคนสวยอยู่แล้ว
น้องดิวเดี๋ยวให้
พี่ต้องยอมรับเดี๋ยวพี่สวย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวให้น้องดิวยี่สิบโอเคป่ะคะ
ยี่สิบเดี๋ยวนี้ได้ป่ะเพราะว่าไม่มีตังค์สักบาทเลย
เดี๋ยวขอพี่ไทยขอพี่ไทยก่อนโอเค
เป็นเลย
ตื่น
สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ True Moment รายการที่จะติดตามเราทั้ง สิบสอง คนไปทุกที่ทุกเวลาจริงๆ ถ้าเข้าห้องน้ำได้คงเข้าไปแล้วอะ
วันนี้จะไป meet and greet ที่บ้านแมกโนเลียค่ะ ก็พอ meet and greet เสร็จเราก็จะไปดูละครเรื่องเฟรมกันค่ะ ตื่นเต้นมากๆนาน
จะไปบ้านแม็กแล้วนะครับแล้วเจอกันที่โน่นนะครับ
ไอ้ตลกตลก
วันนี้เดียดเดียดอะ
True Moment
ค่ะ คืออยากจะบอกว่ากรุณาอย่าถ่ายตอนเรากินด้วย
ว่าหนูเป็นเป็นสองคนที่เต็มคับคับจอเต็มคับคับจอจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันที่จริงอ่ะเราอะกินน้อยไว้พี่แต่คือเขาเขาถ่ายแค่เรากินแล้วเขาไปตัดต่อให้มันติดติดกันอะแล้วคือแบบเราก็ดูเป็นคนที่แบบกินเยอะทั้งทั้งที่เราไม่ได้กินเลย
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้กินเลย
เป็นคนเห็นแก่กินอ่ะพี่
เออไม่ได้กินอ่ะพี่
ซึ่งความจริงแล้วอ่ะมันเป็นแบบนั้นพี่
ไม่จริง
โอ้มันเป็นแบบนั้นที่พี่จอยไง
เออจอยก็กินอยู่คนเดียวเราไม่ได้กินเลยอ่ะ
ฮะนี่มันคืออาหารเช้าอ่ะพี่
ใช่พี่ไม่เคยฟังหรอ
ว่าตอนห้าโมงแกยังบอกว่าอาหารเช้าอีกวะ
ไอ้บ้า
ห้าโมงอะไรพี่สิบเอ็ดโมงมั้งเหอะ
พี่
ขอเสียงวิทย์ด้วยนะคะ
ว่าแฟนคลับเขาเข้าใจผิดว่าเรากินเยอะอ่ะเออแบบเสียใจอ่ะจริงๆอ่ะจะร้องไห้
เฮ้ยพี่ไปโดดตึกกันไปเราเสียใจมาก
เอาตึกแค่ครึ่งชั้นพอชั้นลอยฉันกลัวความสูง
พี่ตะก้องใจร้าย
พี่หนูมีอะไรจะบอก พี่หลินกับพี่ไทยเขา real ค่ะ
เรียว
real เข้าใจไหมคะเขาว่า real อะค่ะ แบบ real เรียใช่ไหมคะ real เขา real ค่ะสอง
เฮ้ยเจอกับพระเอกในวงการก็ real เหมือนกันค่ะ
แพรกับพี่โดมปกรณ์ลำก็ real ค่ะ
งง
มังกรคนเขาฝันแล้วนะคะ ยังไม่ตื่น
แพรกับพี่แพรก็เรียวค่ะ แพรกับพี่แพร อ้าวยายแหลม แพรกับพี่แพรก็เรียวค่ะ พี่แพรขา ใช่ไหมพี่แพร
น้องแพรวาขา
พี่แพรขา พี่แพรรักน้องไหม
รัก
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าหนูเรียว
เอาสาลี่ของเธอคืนไป
ถ้าสาลี่จะตกใส่หัวขนาดนี้ อดกินเลย
ไม่กิน อันนี้เหรอ มื้อเช้าใช่เหรอบ้านไม่ใช่แล้ว
ไม่มีนาฬิกา
เออ
เมื่อกี้เขาเขาผ้าไอ้เขาเขาผ้ามือครบสาม
ห้ามื้อ พี่คือมื้อเช้า
กลางวัน
ไม่ใช่ มื้อเช้า มื้อเช้าครึ่ง
ไม่ใช่เช้ากลางวันเย็น แล้วก็เกือบดึกไม่หัวค่ำแล้วก็ดึก
เยอะไหมเปล่า
ไม่เยอะเบา
คนเรานะคะต้องกินอาหารให้ครบทุกมื้อนะคะ
รับประทานอาหารให้ครบห้ามื้อค่ะไม่ใช่ห้าหมู
บ้านแล้วครับ นอนครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ขับรถมาเองครับที่แมกโนเลียเพราะว่าก็อยากจะลองฝึกขับรถดูบ้างว่าสามเดือนไม่ได้ขับแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับจริงๆแล้วคือไม่อยากตื่นเช้าครับจบ
ขอไว้ ลองไหมครับคุณผู้ชม
อยากเปลี่ยนทรงบ้างครับวันนี้ณเดชน์มาทำผมกับ ช่างผมชื่อพี่โอมนะครับ คนนี้ก็หน้าตาขึ้นกล้องมากจับจับช่างผมนะครับ ซูมใกล้ๆเลยนะครับพี่ใครอยากจะมีแฟนเป็นช่างผมของช่างชลาชนนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับจดเอาได้เลยนะครับศูนย์สองเราไม่ใช่
แล้วผม Kacha ยาวเร็วมาก วันนี้ดีใจนะได้ได้ตัดผมอีกแล้ว
โคตรเท่อะพี่
ดิวก็เป็นเจ้าแม่อัพทวิตเตอร์ตลอดเวลา จริงๆ ดูเด็กไปดูเครื่องดิวได้เลย
ดูรูปพี่ดิ
เฮ้ยเอ้ยใช้โปรแกรมอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เฮ้ยบอกหน่อยนะ
ไม่บอก
บอก
พี่พี่มีซัมซุง Galaxy ใช่ป่ะ
มีดิ
พี่ก็โหลดแล้วดิ โคตรหล่อดูดีมากเลยใครถ่ายอะดูดีทุกคนอะ ในรูปมันก็ดูดีค่ะแต่ว่าตัวจริง ตัวจริงเขาดูดีไงคะมันถ่ายรูปมามันก็ต้องดูดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ห้าสิบ
อุ้ย
ในรอบหนึ่งเดือนครับที่ผ่านมา เพราะครั้งล่าสุดนี้ก็วันคอนเสิร์ตวิก จำไม่ได้แล้ว นานมากแล้วครับ อันนี้มันเลยยาวแล้วนะให้พี่เขาเล็มๆออกให้
เนี่ย
เป็นยำมะละกอยำมะละกอไม่ใช่ส้มตำนะครับยำเป็นยำของเมืองนอกของเมืองนอก ของดีเมืองนอก ไปนะ เป็นยำ ยำมะละกอ สลัดเออเป็นสลัดพยาสลัด อันนี้เป็นสลัดหน่อไม้ สลัดหน่อไม้ น้ำข้นน้ำข้นอันนี้น้ำข้น อันนี้อันนี้นี่ซุปหน่อไม้
ช่วงนี้เขาซึมๆอ่ะเขาเป็นโรคอันนี้
โรคขาดปลาร้า
ขาดขาดปลาร้าในเลือดปลาร้าในเลือดต่ำ
ระดับปลาร้าในเส้นเลือดต่ำ
เยอะนะ
สลัดมะละกอค่ะแล้วก็รู้สึกแบบ fresh ค่ะสดชื่นมากค่ะ มีแหง บักคัก
เดี๋ยวดูนะคะพี่อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะดูนะที่แบบนี้ น่ากินมากอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไหลย้อย อืมอร่อยมากอะพี่ วันนี้ไม่เอาอันนี้มา
หนึ่งสองสาม
คนที่ปากกว้างไป
อร่อยมาก
ไม่เป็นไร ดูเพื่อนกินก็อิ่มแล้ว พี่ดูคนดูดิ พี่ดูดิคนดูดิ โอ้พี่เหรอว่าหนูเห็นแล้วหนูอดใจไม่ได้อะ ช่วยด้วย
อย่าไปเกรงใจลูกหลิน
อย่าไปเกรงใจ ไม่เกรงใจหรอกค่ะพี่ปิดกล้องปิดกล้องไม่เอา แม่หนูเห็น โอ้ my god พี่ดูนะหนูจะทำกายกรรมหนูจะเอาเข้าปากภายในรวดเดียว หนึ่งสองสาม
มันคุดไหม
มังคุดค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้กินนะ รอแล้วปะ เอาอะไรสตรอเบอรี่เหรอ สตรอเบอรี่เหรอ
มันเป็นผลไม้ค่ะพี่ไม่อ้วน ดูสิคะ
ดูดูแววตาของจอยนะคะ
เราต้องปล่อยทิ้งเอาไว้ให้มันแห้ง แล้วพอมันแห้งแล้วมันก็จะแข็งมันก็จะอร่อย
นั่นไงก็หยดใส่มือไง
แล้วก็วางไว้แบบนี้ก่อน เราก็ไปชุบอย่างอื่นต่อ เราก็มาชิม
จะกินสองมือเลยเหรอ
มัชเมลโล่
ก่อนไหม อันเดียวก่อนไม่จอย
ไม่ไม่ไม่ทำให้ต้องรอให้มันแห้งก่อน ทำแบบนี้จุ๊บลงไป ก็รอให้มันแห้ง กินแล้วนะ
พอได้กินปุ๊บเนี่ยหืมมีความสุข
เฮ้ยก็จะถ่ายหนูขนาดเนี้ย ตอนกินอ่ะ ท่านผู้ชมก็จะเข้าใจผิด ว่าหนูอ่ะ กินเก่ง มันไม่ใช่ ไอฟองฟองดูที่แข็งตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่แข็งตัวดีแต่กินได้ อุ๊ยใช่ต้องแห้งอีกนิดนึง ต้องเอาไว้ในแบบนี้ แล้วก็ยืนถือหมุนไปหมุนมา พี่ก็ต้องกด forward ภาพไปเร็วๆ <laughs> จืด พอแล้วอ่ะ หนึ่งสองสาม อร่อยมาก นี่มันไม่อ้วนนะคะ เพราะว่า เป็นสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตนี่ เป็น dark มั้ง
วันนี้นะครับ เรา
มุ่นนี่ภาษาอีสาน
มาพบกับรายการ
ฮะ
มุ่นมุ่น
ภาษาอีสานวันละคำนะครับ
บักซีดาก็คือ
ฝรั่งฝรั่ง
ไม่ใช่ ก็คือสีดาเขาแปลงเพศ <laughs> เรียกบักซีดา สีดาของทศกัณฐ์นะโอ้แม่ครับ